แฟนปูนินเฮ เปลี่ยนก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect ของตัวจอยโปรมันลื่นจริงๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับงานซ่อมกันสักเล็กน้อยนะครับ กับตัวจอย controller ที่เปลี่ยนแบบชนิด ของตัวก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect นะครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าในครั้งนี้เป็นโจทย์แรกของผมเลยนะครับ ที่ทางพี่น้องเกมเมอร์นั้นส่งมาให้กับการเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกของตัวจอย Pro นะครับของตัวสวิตตัวจอย Pro หนึ่งนะครับสองตัวนี้ให้เป็นแบบชนิด Hall Effect นะครับซึ่งผมเองก็ต้องบอกนะครับว่า ถ้าใครติดตามช่อง aconztv ก็จะรู้ว่าผมเองจะอัปเดตเกี่ยวกับปีการเปลี่ยนก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect เนี่ยอันดับต้นๆเลยก็คงจะหนีไม่พ้นกับตัวจอยของ PlayStation ห้า กับ DualSense นะครับแล้วก็รอลงมา พี เอส สี่ Xbox นะครับแต่คราวนี้เพื่อนๆขอ request เลยว่าขอเป็นตัวจอย Pro นะครับจอย Pro แล้วก็เลือกที่จะใช้ตัวก้านอนาล็อกอนาล็อกของตัวแบรนด์ GuliKit นะครับอ่าพอมันเป็นแบบนี้ผมเองก็รู้สึกหวั่นๆในระดับหนึ่งนะครับว่าเคสเคสนี้มันจะราบลื่นไปได้หรือเปล่านะครับก็เลยขอระยะเวลาในการทดสอบของตัวจอย Pro ตัวนี้ด้วยหลังจากที่เปลี่ยนเป็นแบบก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect เรียบร้อยแล้วนะครับและผมเองก็ใช้ระยะเวลาในการ test ในการลองการเล่นตัวเกมต่างๆก็รวมๆประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับส่วนผลสุดท้ายผมเองก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วกับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับว่าตัวจอย Pro ตัวสวิตช์สองตัวนี้นะครับจากการเปลี่ยนแบบ Hall Effect ก็น่าจะทำให้การเล่นตัวเกมต่างๆนั้นตอบสนองได้อย่างดีนะครับและก็คาดว่าปัญหาในเรื่องของตัวจอยดริฟนั้นน่าจะลดน้อยลงไปได้ด้วยนะครับก็ผมเองก็จะมาบอกอารมณ์กับความรู้สึกแล้วกันนะครับในการที่เปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกแบบ Hall Effect ซึ่งเพื่อนๆเลือกที่จะเปลี่ยนทั้งสองข้างด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งนะครับก็เรียกว่าในการเล่นตัวเกมต่างๆที่มีการ control ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะให้การตอบสนองที่ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วมีความลื่นไหลนะครับมากกว่าในก้านอนาล็อกแบบตัว original เดิมๆนะครับซึ่งผมเล่นตัวเกมที่มีการบังคับเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความต่อเนื่องก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ safe ในเรื่องของการใช้พละกำลังในการโยกนะครับของตัวก้านอนาล็อกไปมานี่แหละกับตัวทิศทางนะครับกับความรู้สึกของผมที่ผมรู้สึกได้นะครับและเมื่อเล่นตัวเกมนั้นนะครับไปได้ในระดับหนึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากเป็นเพื่อนเป็นคนที่มี skill ในการเล่นค่อนข้างที่จะยกระดับไปกับจำนวนชั่วโมงของการเล่นด้วยนะครับเรียกว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งอ่าประมาณนี้นะครับของการเล่นตัวเกมนั้นให้มีความรวดเร็วคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับกับความรู้สึกของผมนะครับที่ผมได้ลองเล่นตัวเกมอย่างตัว Zelda ตัว Hyrule บนตัว Switch สอง ก็ต้องบอกเลยว่า การบังคับการ control ต่างๆ มันค่อนข้างที่จะทำให้เราเองนั้น control ทั้งในเรื่องของตัวมุมมอง หรือการบังคับทิศทางนะครับ ค่อนข้างที่จะให้การตอบสนองที่รวดเร็ว และก็ทันใจนะครับ อันนี้ต้องบอกวงเล็บเพื่อนๆนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกของตัวผมเองในการที่ได้ลองสัมผัสกับตัวก้านอนาล็อกที่เปลี่ยนแบบ Hall Effect บนตัว จอย Pro ตัวนี้แล้วนะครับ แต่เนี่ยที่ผมลองเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมอย่าง Splatoon นะครับ หรือจะเป็นตัว Zelda Hyrule นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของผมเอง เฮ้ย มันค่อนข้างที่จะ วูดวาดฉวัดเฉวียง รวดเร็วและตอบสนองกับสิ่งที่เรา ต้องการ ได้ อย่างรวดเร็ว นะครับ ได้อย่างรวดเร็ว เรียกว่าถ้าใครเป็นสาย speed นะครับ หรือว่าแนวแบบ speedrun เล่นแข่งกับเวลาหน่อยๆนะครับ เพราะผมเองบางทีก็เล่นกับแข่งแข่งกับเวลานะครับ เพราะว่าเฮ้ยจะสี่ทุ่มแล้ว จะรีบจบ mission mission นะครับ ก็อยากจะเข้าไปเก็บนะครับทำ quest ต่างๆเนี่ยให้มันรวดเร็ว ก็ต้องบอกเลยว่าเฮ้ย speed มัน ไวว่ะ นะครับ กับการบังคับ control ด้วยตัวก้านอนาล็อกแบบชนิด Hall Effect นะครับ ซึ่งมันก็เป็นคุณสมบัติของตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบชนิด Hall Effect อยู่แล้วนะครับ ที่จะมีการตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะไว กว่าดูตัวก้านอนาล็อกที่เป็นแบบชนิดปกติทั่วๆไปนะครับ ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่มาจากตัวผมเองนะครับที่ได้ลองสัมผัสและได้ลองเล่นกับตัวจอย Pro ตัวสวิตตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนเป็นแบบ Hall Effect แล้วเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่อยากจะลองนะครับในการเปลี่ยนตัวก้านอนาล็อกกับตัวจอย Pro เลยนะเพื่อนๆอ่าเพราะบางคนก็อาจจะไปใช้ตัวตัวจอย controller ที่เป็นแบบ Third Party ใช่ไหมครับอ่าเพราะ Third Party บางรายเนี่ยก็มีก้านอนาล็อกที่เป็นแบบ Hall Effect แต่บางคนขึ้นชื่นชอบกับการบังคับนะครับหรือว่า มีความคุ้นมือกับตัวจอย controller ที่เป็นตัว Pro ของตัวสวิตมากกว่าอ่าก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะว่าก็สามารถที่จะเปลี่ยนก้านอนาล็อกให้เป็นแบบชนิด Hall Effect ได้แล้วเหมือนกันกับตัวแบรนด์ของ GuliKit นะครับอ่าอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่มาอัปเดตเพื่อนๆกันในตัวคลิปนี้ก่อนนอนกันอีกเช่นเดิมนะครับโอ้โหเรียกว่าผมเองเสียเวลากับการเล่นตัวเกมติดพันนะครับเรียกว่ามันเกินไปนะครับมันเกินไปจริงๆโอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลที่อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์คอมเมนต์กันได้ในตัวคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับการซ่อมแซมอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ในทางด้านวงการวิดีโอเกมนะครับไม่ได้มีเพียงแค่เฉพาะตัวจอย controller นะครับเพราะบางคนก็เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตัวอาการทรงอาการเสียต่างๆนะครับเกี่ยวกับบนตัวเครื่อง พี เอส ห้า เองก็ดี Xbox เองก็ดีหรือจะเป็น Nintendo Switch นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าผมเองนั้นมีการลงพื้นที่นะครับไปพบปะเหล่าพี่น้องนะครับที่เป็นช่างมากฝีมือที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับแทบจะทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับดังนั้นตัวข้อมูลหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะครับแหล่งข้อมูลความรู้อันมหาศาล คือเมกาพลาซ่าเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าเป็นแหล่งที่รวมช่างมากฝีมือนะครับที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ว่าได้นะครับในทางด้านวงการวิดีโอเกม ซึ่งในตัวคลิปนี้ผมเองก็มาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับงานซ่อม ของตัวก้านอนาล็อก บนตัวจอย controller ต่างๆ เพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับ